สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการ ถอดลูกปืนล้อนะครับ วิชางานเครื่องล่าง รถยนต์นะครับ ของระดับปวช.ปีที่2เรามาดูกันนะครับ เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ให้เรียบร้อย นะครับเรื่องของการถอดถ้าเป็นในรถ เราต้องใช้กากบาทในการถอดล้อนะครับก่อนที่จะถอดล้อนี่อันนี้มันเป็นแท่น นะแท่นอุปกรณ์มันลอยอยู่แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเราต้องมีการ คลายน็อตล้อก่อนนะครับก่อนที่จะยกให้ล้อลอยแล้วก็ใช้กระเข้หรือใช้ แม่แรงที่ติดรถมานะครับ เรารัดวิธีนี้เลยนะครับ ประแจเบอร์ 21 ครับ ติดยังครับ ต่อมาเราก็ ชุดคาลิปเปอร์นะครับ อ้อมมาด้านหลังเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ ชุดคาลิปเปอร์ เบอร์
พอผมเปิดกล้องได้เปล่า
บางที
ใส่คนเยอะ
ถอดชุดคาลิปเปอร์มาทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็ วางไว้อันนี้เราก็จะเหลือ จานดิสเบรกก็เอาออกมาเลยนะครับ อันนี้ลูกปืนล้อเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นที่รถยนต์เนี่ยจะ ต้องใช้แรงในการกระชากนะครับอันนี้เราได้ถอดคลายอยู่บ่อยๆแล้วนะครับก็ ไม่ต้องใช้แรงมาก เราคลายออกเลยนะครับ นะถอดเสร็จก็มาถอดลูกหมาก ถอดลูกหมากตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ในรถยนต์เนี่ยจริงๆแล้วต้องมีการกระตุ้นดอกมันนะครับ เพื่อให้ลูกหมากเนี่ยมันกระเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องใช้ตัวดูดนะครับ ตัวดูดลูกหมาก นะจะมี อุปกรณ์นะครับ ต่อไปลูกหมากตัวล่างอีก อย่าลืมนะครับ มันจะมีตัว คอม้าอีกนะครับ น็อตคอม้า
ไทยเคสะดวก
นะคลายออกด้วยนะครับ
เกย์เลยอะ
ดึงน็อตให้อาจารย์หน่อยฝั่งนี้ ต้องขยับหน่อย หลุดละ เราออกมาจากเพลาขับ นะครับ เราก็ได้ชุดนี้นะครับ ดุมล้อ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนลูกปืนออก นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาเอาซีล นะซีลลูกปืนเนี่ยออกนะครับ
ถ่ายหน้าอาจารย์ด้วย
ออกมาให้ใกล้ๆนะครับ แต่ซีลด้านในเนี่ยนะครับ สีดำๆเนี่ยนะ งัดออก นะต่อให้ ครบ 2-3 มุมนะ 4 มุม ไม่ใช่ 4 ขึ้น นะแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับซีลนี้ พอเรางัดซีลมา เราก็จะเจอเนี่ยนะครับ นะเดินมาใกล้ๆครับ
ไม่คนอยู่นี่
เราจะมาพบกับ คลิปล็อกนะครับ คลิปล็อกลูกปืนตลับลูกปืน ในตัวนี้
บัง
อยู่ด้านใน
ไปรถ
อันนี้ต้องบีบออก นะบีบเพื่อจะหุบ
โอ้โห
นะต้อง ใช้กำลังนิดนึงในการบีบเพื่อจะเอาออก ใช้ครีม
ไปอาทิตย์ไหนจ้ะ ซื้อมา ตรงแดงตรงไม้กั้น แล้วก็ อ้าวก็แล้วแต่เราเลือกกันไป เดี๋ยวกูอยากงง
อย่างงั้นรูดมาอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดนะครับรูดมาฝั่งนี้ ถ้าเรางับมาฝั่งนี้แล้วก็รูดไปฝั่งนี้มันก็จะออกนะครับต้องคอยระวังด้วยเดี๋ยวสปริงเนี่ยมันเด้งเข้าหน้านะครับต่อไปเราต้องเอาไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกกดนี่นะครับเข้าหาบล็อกหรือว่าท่อที่มันเท่ากับขนาดที่ดุมเนี่ยนะครับวงในเนี่ยนะครับ นะมาดูใกล้ๆวงในนี่นะ วงนี้นะครับอันนี้มันไซส์เดียวกันเราก็กดเอาแป้นไฮดรอลิกกดนี่ นะแล้วก็ดันเอาเพลา ดุมล้อออกนะครับแล้วตลับเราก็ต้องอัดจากด้านหลังนะครับ อัดจากด้านหน้าเนี่ยนะเอาเพลาออกเอาดุมออกไปแล้วเนี่ยเราก็อัดตลับออกมานะ อัดออกมานะครับ ด้านนี้ด้านที่มีคลิปเนี่ยที่เราแกะ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปที่แท่น นี่เราก็เตรียม
ต้องไปนี่เว้ย ต้องไปตอน
ท่อหรือว่าบล็อกที่มันไซส์เดียวกันกับ
ไหว้ครู หาผีไม่สวดมนต์แล้ว
ดุมล้อนะครับเพื่อที่จะมาอัดไฮดรอลิก
แล้วแต่บอกเขาก็ได้ให้เขาทำให้ก็ได้คนมันเยอะไอ้เหี้ย
เราก็ตั้ง จัดให้ตรงศูนย์นะครับ center
คนเยอะเหรอ
ล็อก
คนเข้าหลักคนเยอะเลย
นะหันมาทางนี้ด้วยนะครับล็อก น้ำมันไว้ปิดน้ำมันนะครับแล้วเราก็ กด นะอัดนะครับ
จัด
อันนี้อัดอย่างแรงนะ
น้า
อันนี้
น้ามัน
นะตัวด้านในนี่นะครับ นะเสียงมันจะดังกึก
เรียนได้ผ้ามันเยอะอยู่
เรามาดูใกล้ๆนะครับเดินไปใกล้ๆดูรอยมันอัด เห็นไหมครับยุบลงไป อันนี้มันจะร่วงข้างล่างนะครับ อันนี้กดอย่างเบานะครับอันนี้เป็นตัวด้านนอกเนี่ยคือใช้เป็นเบานะครับหล่นแล้ว เมื่อดุมล้อออกไปแล้วนะครับนะดุมล้อออกมาแล้ว ออกมานะครับมันก็จะเหลือซีล ลูกปืนนะครับ
อุ้ย 3D เลย
ต้องเอามือป้องไว้มือจะไม่ว่างเรามีคนหลายคนแต่เราไม่จับ อันนี้เราจะเอาลูกปืนเนี้ย อัดออกไปด้านนี้นะครับ โดยใช้ ตลับ นะ ของมันเองนี่แหละครับเอาด้านในเนี่ย เราอัดลงไป เพื่อจะอัดออก อันนี้อัดฝั่งนี้นะครับ ไม่ได้เอาแท่นมา